ต่อไปเป็นมวยคู่รองของรายการนี้นะครับ คู่ที่เจ็ด ชกกันในพิกัด สามสิบเจ็ด กิโลกรัม นักชกมุมน้ำเงิน หยกพระเก้า ผู้กองไบเบิ้ล ภาวสุด ขุนดำริแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรี
ครับชมการล่าลำกูของ ด้านขุนดำริมุมแดง พระเก้ามุมเงิน การเดินทักษิณาวัตร ศิลปะ มวยจีนจนหูพัง เตะฝรั่งมังค่าพม่าชม ในสมัยอาจารย์ขนมต้ม พม่าชมว่ายอดนิยม ตัวนิดนิด กายสมเป็นชายเก่งฉกาจ มวยไทย มุมนั้นกำลัง ครูบาอาจารย์ ต่อด้วยไล่หลัง อม มุมน้ำเงินนั้นกำลังไล่ท่า ต่อด้วย พระแม่ธรณี ลำลึกถึงครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มุมแดงกำลังไล่ลำท่า ย่างสามขุม ต่อด้วยท่า ย่างสามขุมคุมเชิงขู่มุมน้ำเงินนั้นกำลังไล่ลำท่าหงเหิน ต่อด้วยท่าย่างสามขุม มุมน้ำเงินกำลังไล่ลำท่า ปัดเมฆต่อด้วยท่าย่างสามขุมคุมเชิงคู ต่อด้วยท่าหงเหิน เดินย่างสามเชิงคู ต่อด้วยท่าเบิกฟ้า
อ่า กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ยอดยิ่งเกษรมาลา คู่นี้เป็นคู่รองแล้วนะครับผม อาวุธมวยไทยก็จะสนุกมากขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับเหลืออีกสองคู่นะ สุดยอดครับ พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินลงของมาอย่างดี ยกที่หนึ่งมา เอา ยกนพเก้า ยกพระเก้าโทษทีครับขออภัย ขุนน้ำลี จดจดต้องจ้องไว้ ยกพระเก้าเตะซ้ายขุนน้ำลีเตะคืน โอ้โห ทันกันแหละคู่นี้ทันกันเลยอาวุธ โอ้โหสเต็ปเท้าดีมากเตะขวาต่อยขวาคืน ยกพระเก้า เตะขาไปแล้ว โอ้โหคุณน้ำลีเตะซ้ายคืน แว้มีกวาดล่างด้วย โอ้โหเตะซ้าย ทำไงยังโอ้โหคืนด้วยแข้งขุนน้ำลีวางแข้งซ้ายสวยๆ โอ้ ยกพระเก้าดักไว้ โอ้โหโอ้ย ยกพระเก้าเตะตัดตะล่าง โอ้โห วางแข้งรอ โอ้โหหลบสวยลูกนี้ แม่ โอ้โหปักศอกปักเอ้า เอามีดคนละเล่มโอ้โห ขวางหน้าไว้ คุณน้ำตี ตีคืน ฟันศอกเอ้าโหย โอ้โหย แทงกัน สับไป ยกพระเก้าสับศอกคุณน้ำดีคืนหมดยกที่หนึ่งโอ้โห มีดคนละเล่มในคู่นี้ ทั้งแทงทั้งฟันเลย แฟนๆนะครับแฟนๆนะเข้ามาดูมวยอีกสองคู่นะครับ ยิ่งเป็นคู่รองกับคู่เอกนี่สนุกมากเลยนะครับมันด้วยมาเร็วครับมาเร็ว อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกิน มวยเราเหลืออีกสองคู่เท่านั้นมาเร็วมาดูก่อน นี่ขนาดยกแรกนะโอ้โห สับกันเละ มา ดูการแก้เกมของพี่เลี้ยงนะ มายกที่สอง โอ้เอาโหยเอาดาวกระจายแล้วสามศอก เอาคุณได้เตะซ้ายซ้ายไป ดวลเข่า เอาเอาโหยเอาโหยขุนดำริมาดูรอบนี้ใต้บัด ได้ทั้งขวาแล้วซ้ายตีเข่าขวา เอา ตี ยังอยู่ยังอยู่เอาแยกกันออกมา ขุนดำริเดินนะเอา พระเก้าเตะซ้าย เอา ปากศอกแลกกันอีกแล้วเอามีดคนละเล่มสับกันไปเอาแกมาคือคืน เอา ล็อกคอไว้ตี โอ้โห ยกพระเก้าเหรอจังหวะเตะล่าง เอาเอาสวนด้วย ขุนดำริเดินแทง ล็อกไว้เอาขวางเอา โอ้โห เอ้าปากศอกวอเตะหลดหลุดจับได้เอ้า เอ้าโหย ยกพระเก้า ล็อกคอไว้ตี โอ้โหย เอ้า แลกบัตรแล้ว เตะซ้าย คุณไม่ต่อยขวา ยกเก้าคีบคอ เก้าตี ตีแลกกันไปแทงคนละมิดเลย
เลาะเลาะเลาะ เลาะเลาะ
เอ้า
เลาะ
เอา เอาโหยแข้งซ้าย ล็อกได้แล้วโอ้โหยเทกระจาดไป เอ้าหมดยก คู่นี้นี่อาวุธศอกน่ากลัวมาก สับกันคนละทีนี่โห หวาดเสียว ว่าดูกันในยกที่สาม เริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วคู่นี้ มายกที่สามโอ้โหย โอ้โหยเปลี่ยนเกมมาแล้วเตะซ้ายยกมาเก้า เอา อยู่ไม่อยู่ เอา เอา โอ้ย เปลี่ยนสไตล์แล้ว เอาคุณต้องเตะ ตีแลกกันไปเอาโหแข้งซ้าย คุณต้องตีคืน โอ้ยอันตรายนะลูกนี้ ค่อยๆไปเอาโหเตะซ้ายไปแล้ว ยกพระเก้าเดินแล้วเอาตี ยังไง ขวางหน้าไว้ ตี โอ้โหขุนดำริเอ้าแข้งซ้าย หยกพระเก้าตีเข่าเอาเฮ้ย โหแล้วเอ้าโห ระวังระวังเวทีด้วย เอาแล้ว เอาอยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่ขุนดำริเอาอยู่ไหม เอายกพระเก้าตี เอาฟันศอกเอาเฮ้ยขวางซ้ายตรงนี้ตี ยกพระเก้าโตนแทงเข้าไป เริ่มเดือดแล้วเอ้าอย่ามองพี่เลี้ยงนะมวย เอ้าเฮ้ย ขุนดำริเริ่มไล่เดินแล้วเอาขวางหน้าไว้ตี โอ้แยกกันออกมานะครับกรรมการแยกมา เอา เอาเอา เอา ระวังอย่าหันหลัง เอาโคตรเดือดคู่นี้โคตรเดือด เอาหมดยกโอ้ บางแสนไฟลีกหลับกันหรือยัง หลับกันหรือยังครับผม ขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ เบามากเลยสงสัยง่วงแล้วบางแสนไฟลีกหลับหรือยัง ขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ ปลุกแฟนคลับแล้วเร็ว เอ้าพี่เลี้ยงลงนะครับ มาดูกัน ยกที่สี่เอาเอา ยกพระเก้าเดินตีขุนดำริตีคืนเอาพระเก้า ยกพระเก้าตี ขุนดำริล็อกแขนเอาไว้ เอา โอ้โหแทงแทงคืนตีสวน เอาอยู่ อยู่หรือเปล่าเอา โอ้โหคู่นี้พากไม่ทันแล้ว เอา ยกพระเก้า ยกพระเก้าเปลี่ยนแผนเดินเอาโหยน้ำกระจาย ขุนดำริรอดักเอา ยกพระเก้าขุนดำริสวนได้บัตรฟันศอก โอ้โห ผัดกันแทงล็อกมาเอา อยู่ไหม เอาตีโอ้โหขยันมากลูกนี้ มามาเอา เอาแลกกันไป เอา โอ้โหขุนดำริต่อยหมัด เอา เอา อยู่ไหมโอ้โห โอ้โห ยกพระเก้าตีสวนเลยเอาขุนดำริไล่เดินแล้วเอาหมัดซ้ายสวยๆตีเข่าซ้ายดักไว้ เอาโยนเข่าแล้ว จังหวะนี้ แล้วคอเกี่ยวไว้แล้วยังไงตี เอาเอา สองเข่าแล้วโอ้โห โอ้ยหัวใจจะวายเอา ยังไง ขุนดำริมีหมัดอยู่ตีขวางไว้ เอา หมดยกที่สี่โอ้โห โอ้ย เดือดสุดๆเลยคู่นี้ นี่คู่รองนะเนี่ย พี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายแก้เกมมาดีมากเลยนะครับผมคู่นี้โอ้โห เกมเปลี่ยนทุกยกเลยนะครับ สนุกมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เอ้าชาวบางแสนไฟลีกหลับหรือยัง ขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้คิดว่าหลับแล้วขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ พิธีกรจะหลับแล้ว บางแสนไฟลีกขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ มายกสุดท้าย เอา มาดูยกสุดท้ายเอา เอาเฮ้ย ระวังระวังอันตรายเฮ้ย เอาขุนดำริ เอา เอาโหยลูกนี้ หยกพระเก้าเอา โอ้โห มาเจอตรงกลางหน่อย ล็อกแล้วยังไง เอาโหยตีสวน เอา โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาบัดขวาไปขุนดำริต่อยหมัดแล้ว เอาโอ้โหหยกพระเก้าขวางไว้ตี โอ้โห เฮ้ย ดู ดู เอา ขุนดำริเดินต่อยหมัดแล้วเอา ล็อกคอไว้ โอ้โห เอา เอาเดินไป ขุนดำริตี หยกพระเก้าตั้งลำไว้เอาเอา เอา เอา หยกพระเก้าขวางไว้เอาตี โอ้โห เอา ขุนดำริเดินสามศอกจับขาได้ตี เอา เอา จะหมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่า เอา ยังไงยังไง เอาเอา เอา ตี โอ้โห หมดยกสุดท้าย โอ้ ขอเสียงตบมือให้กับนักมวยคู่นี้ด้วยครับผม ผลการแข่งขันในคู่นี้ ผู้ชนะได้แก่ น้ำเงิน หยกพระเก้าผู้กองไบเบิ้ลภาวสุดโอ้โห ขอเสียงตบมือให้กับคู่นี้ด้วย คู่รองนะคู่รอง แม่มีท่านี้ด้วย เอาถ่ายรูปร่วมกันครับผม อ่า